ถ้าคุณจะต้องออกจากบ้านแบบไม่ได้เตรียมใจ คุณจะหยิบสิ่งของชิ้นไหนจากสี่ชิ้นนี้เข้ากระเป๋าโดยที่ไม่ต้องคิด เดี๋ยวเราจะบอกว่าอะไรคือสิ่งที่คุณพึ่งได้แบบอัตโนมัติ แม้ใจจะยังไม่พร้อม ระหว่างข้อ A หูฟัง ข้อ B สมุดจดเล่มเล็ก ข้อ C ร่มพับคันเล็ก ข้อ D ด็อกปากกาด้ามเดิม ก่อนจะไปฟังเฉลยอย่าลืมกดติดตามนะ จะได้กลับมาเล่นเกมที่ทำให้รู้จักตัวเองมากขึ้น เรามีลงเกมใหม่ทุกวันตอนเช้าสำหรับคนที่พร้อมแล้วไปฟังเฉลยกัน คนที่เลือกข้อ A หูฟัง คุณพึ่งพาขอบเขตที่คุณสร้างเองได้ หูฟังเนี่ยไม่ใช่แค่การใช้ฟังเพลงอย่างเดียวนะ แต่มันคือการกั้นโลกภายนอกอย่างเงียบๆสำหรับคุณแล้วการที่ได้อยู่ในพื้นที่ที่เป็นเสียงของตัวเองเนี่ยคือวิธีรับมือสถานการณ์ที่คุณยังไม่ได้เตรียมใจ คุณไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปในโลกนั้นทันที ขอแค่ได้เปิดเสียงที่คุ้นเคย โลกก็จะนุ่มลงนิดนึงสำหรับคุณ ข้อ B สมุดจดเล่มเล็ก คุณพึ่งพาการจดจำความรู้สึกมากกว่าการลืมมัน สมุดเล่มเล็กเนี่ยคือการวางใจแบบเงียบๆ โดยที่ไม่มีใครเห็น ไม่ว่าจะเป็นการจดสิ่งที่ต้องทำหรือสิ่งที่จดเพื่อการลืมสำหรับคุณแล้วมันไม่ใช่เครื่องมือ แต่มันคือพื้นที่ของตัวตน และเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกไม่พร้อม คุณก็ยังมีหน้ากระดาษอยู่กับคุณเสมอสำหรับคนที่ตอบข้อ C ร่มพับคันเล็ก คุณพึ่งพาการเตรียมตัวเงียบๆแบบที่ไม่ต้องแสดงออก ร่มไม่ได้ถูกใช้ทุกวัน แต่การที่คุณเนี่ยพกมันติดตัว คือสัญญาณว่าคุณเนี่ยเผื่อใจเสมอสำหรับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น แต่นั่นไม่ใช่เพราะว่าคุณเนี่ยคิดลบหรอกนะ แต่เพราะคุณรู้ว่า แม้ว่าสิ่งนั้นมันจะเกิด แม้ว่าฝนมันจะตก แต่เราจะไม่เปียกไปทั้งหมด ดังนั้นการที่เรามีอะไรเล็กๆ ที่พร้อมใช้งาน ก็เหมือนการบอกตัวเองว่าเราดูแลตัวเองได้ดีแล้วข้อสุดท้ายปากกาด้ามเดิม คุณพึ่งพาจังหวะเดิมที่เคยใช้มาเสมอ ปากกาไม่ได้เขียนอะไรใหม่เสมอไป แต่มันคือเครื่องมือที่ทำให้คุณรู้สึกว่ายังจัดการอะไรได้บ้างสำหรับคุณแล้วความต่อเนื่องเงียบๆคือพลัง เพราะถึงแม้ทุกอย่างจะเปลี่ยน แต่ปากกาด้ามเดิมก็จะบอกคุณว่าคุณยังมีจังหวะของตัวเองอยู่เสมอสำหรับใครที่เลือกข้อไหนก็อย่าลืมไปแชร์กันในคอมเมนต์นะ จะได้รู้ว่ามีเพื่อนๆเลือกเหมือนเราหรือเปล่า คลิปใหม่จะลงวันพรุ่งนี้ตอนเช้าเหมือนเดิม อย่าลืมเข้ามาเล่นกันอีกจะได้รู้จักตัวเองกันมากขึ้นสำหรับวันนี้ไปแล้ว บาย